ในเช้าวันนี้มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ได้นิยามชีวิตของตัวเองใหม่และอยู่ท่ามกลางเรา จะเป็นพยานเพื่อถวาย พระเกียรติแด่พระเจ้าครับขอเชิญปิ๊งนิชาครับให้เราปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ใช้เวลาสัก 6-7 นาทีท่านจะยืนฟังก็ได้จะนั่งฟังก็ได้นะครับ
ค่ะก็ รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาพูดตรงนี้นะคะมาเป็นคำพยานให้กับทุกๆคนค่ะก็ ชีวิตของปิงนะคะ แนะนำตัวกันค่ะคือหนูชื่อนิชานันท์งามสกุลรุ่งโรจน์หรือชื่อเล่นชื่อปิงค่ะอายุ 20 ปีเคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนาค่ะ ตั้งแต่ป .1 ถึงม .3 แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนคริสตธรรมศึกษาแล้วก็ ก็คือโรงเรียนเก่าก็จะเป็นคริสต์ใช่ไหมคะคาทอลิกที่โรงเรียนก็จะมีคาบเรียนคริสต์พอถึงคาบเรียนเราก็จะเป็นคนที่แบบ ชอบฟังเรื่องพระเยซูอยู่แล้วก็เลยนั่งหน้าสุดพอเวลามาเซอร์แบบนำร้องเพลงเราก็จะแบบขอไมค์มาเซอร์แบบเราอยากร้องนำอะไรเงี้ยมาเซอร์ก็ให้ร้องนำตอนนี้ก็ยังจำหน้ามาเซอร์ได้อยู่มาเซอร์ซูซานแล้วก็ พอมาถึงโรงเรียนนี้ อ๋อยังไม่จบค่ะก็คือที่โรงเรียนเราก็จะมีโบสถ์ใช่ไหมคะคือเขาจะบังคับให้นักเรียนเข้าโบสถ์ทุกๆเดือนนะคะแบบจัดตารางมาให้นักเรียนเข้าโบสถ์แล้วแบบเราก็จะต้องนั่งหน้าสุดแต่ว่าพอในโบสถ์เราไม่ได้ไปแบบนมัสการพระเจ้าแต่ว่าเราไปนั่งหลับเพื่อนของเราก็นั่งหลับกันทั้งแถบเลยเพราะว่าแบบถ้านั่งหน้าสุดก็ มาเซอร์มองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็พอแบบมาอยู่ข้างหน้าแบบพอแม่มาส่งที่โรงเรียนทุกๆเช้านะคะก็จะ ไหว้ลูกคือโรงเรียนจะเป็นแบบมีรูปปั้นเยอะมากเลยค่ะคือตั้งแต่มี แบบนักบุญจนถึงพระแม่มารีแล้วแบบเหมือนเราก็แบบเห็นตั้งแต่เด็กแล้วแบบทุกคนยกมือไหว้แล้วก็แบบทำอย่างนั้นทุกๆวันตอนเช้าตั้งแต่ยันหน้าโรงเรียนจนถึงห้องเรียนคือทุกชั้นจะมีพระแม่มารีอยู่นะคะ แล้วก็ทุกวันหลังผลสอบออกก็จะเห็นนะคะนักเรียนวิ่งอยู่หลังโรงเรียนหรือมีดอกไม้ตามสถานที่นั้นก็คือไม่ต้องสงสัยเลยคือ เขาแก้บนกันอยู่คือเขาชอบบนว่าโอเคถ้าเดี๋ยวเขาผ่านเขาจะไปวิ่งแล้วเขาก็ไปวิ่งกันเพื่อนหนูนะแต่หนูไม่เคยบนแต่ส่วนมากหนูก็เคยบนแต่ว่าดอกไม้แล้วก็ทำตามค่ะแล้วก็ได้ย้ายมาที่โรงเรียนนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ได้รู้จักคริสเตียนซึ่งแตกต่างจากคริสต์คาทอลิกมากแบบ ที่นี่ก็มีคาบเรียน GDYMD เหมือนกันเป็นคาบที่ ได้มาเรียนรู้จักกับพระเจ้าตอนแรกเขาก็ จะมีการเลือกนักเรียนเข้ากลุ่ม เราก็ได้อยู่กลุ่มลาหับเราจำได้ว่ารุ่นพี่เราเป็นคนเลือกเราเองแบบสนิทกันตั้งแต่โรงเรียนเก่าด้วยความเป็นนักเรียนใหม่ก็ถามรุ่นพี่ว่าเนี่ยแบบเป็นยังไงอ่ะ แบบคาบเรียนนี้น่าเบื่อหรอแบบเป็นยังไงเขาบอกว่าโคตรน่าเบื่อเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบจริงเหรอแบบน่าเบื่อหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคาบรุ่นพี่ก็จะลากเราไปนั่งข้างหลังสุดแบบ เพราะว่าแบบ เพื่อที่จะได้แบบแอบหลับเพราะว่าครูนกอะไรเงี้ยจะได้จับไม่ได้เราแอบหลับแบบทุกคนจะนั่งหมอบหลังเพื่อนทุกคนเลยเราจะสังเกตได้ว่าไอ้หน้าเดิมๆทั้งนั้นที่เป็นคนหลับหลังเพื่อน แล้วก็พอถึงวันค่ายจะมีค่าย GBYMB แบบจะช่วยเสริมกำลังให้นักเรียนแบบเชื่อพระเจ้ามากขึ้นเราก็ไม่มาเพราะเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าตอนนั้นเราก็แบบมาคุยกับครูเมย์ว่า แบบ เราไม่มาร่วมนะอะไรอย่างเงี้ยครูเมย์บอกว่าถ้าไม่มาก็ต้องมาอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นที่มากับน้องเล็กๆแล้วก็แบบทำไมต้องมาเราไม่อยากมาอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกครูเมย์ไปว่าแบบ ถ้าเราไม่มา ทำไมอ่ะถ้าเราไม่มาแล้วเรามาไม่ได้เราไม่ว่างอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มาเราจะทำไมล่ะอะไรเงี้ยแต่แบบ คือจริงๆเรามาได้แต่เราไม่อยากมาแล้วครูเมย์ก็แบบโมโหมากคือน้ำเสียงเราเป็นคนที่แบบก้าวร้าวมากรู้เลยตอนนั้นแต่ครูเมย์ก็แบบไม่โกรธแต่ว่าพอหลังจากพอได้มาเชื่อพระเจ้าครูเมย์เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นครูโกรธมากแล้วครูก็แบบบอกครูอธิษฐานกับพระเจ้าว่าสักวันหนึ่งนะฉันจะคุยกับไอเด็กคนนี้ให้ได้พระเจ้าแบบได้โปรดเลยอาเมนอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้น จนถึงวันนี้นะคะครูเมย์ก็ได้เป็นพี่เลี้ยงของปิงค่ะซึ่ง ครูเมย์ก็คอยหนุนใจมาตลอดตั้งแต่ตอนเรียนม.4 จนถึงม.6 มีอะไรครูเมย์จะรับเรื่องเราได้ตลอดเพราะว่าครูเมย์เขาเป็นคนที่คุยกับปิงได้ตลอดเพราะว่าเขา เหมือนเขาเคยมีชีวิตวัยรุ่นมาจนเขาได้มาเชื่อพระเจ้าแล้วเราก็คุยกับเขาแล้วก็แบบ รักเขาเหมือนแม่คนนึงเลยแบบ เพราะว่าปิงคุยทุกวันนี้ปิงคุยกับแม่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าคนที่คุยที่รู้เรื่องที่สุดก็คือครูเมย์อะค่ะเขาก็ หนูแบบมาโบสถ์ทุกครั้งหนูก็ต้องกอดเขาเพราะรู้สึกว่ากอดเขาแล้วก็อบอุ่นเหมือนแม่คนนึงก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็เข้าเรื่องนะคะชีวิตปิงถือว่าโตมาในครอบครัวที่แบบมีพร้อมอยากได้อะไรก็ได้ดั่งใจทุกอย่าง แต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองขาดตลอดเวลา เราคิดว่าพ่อแม่ไม่รักเรา เราเลยหันไปอยู่อีกโลกหนึ่ง มีเพื่อนที่มีสังคมรู้จักกับคนรวยมากมาย คือสังคมนี้หันไปทางไหนทุกคนก็รู้จักกันหมด เรากับเพื่อนก็เที่ยวกันทุกคืนก็คือ นอนทั้งวันแต่เที่ยวทั้งคืนคือเหมือนมีบ้านเอาไว้แค่นอน เคยไม่เจอหน้าพ่อแม่3 วันก็มีทั้งที่อยู่บ้านเดียวกันแต่เราไม่เคยได้เจอหน้ากันเลยเราแค่ใช้ชีวิตคนละเวลา เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละความสุขของเรามันคือเหมือนเริ่มครอบงำเราเรื่อยๆทุกๆวันเราก็ทำแบบนี้ทุกๆวันแบบเราเจอเพื่อนเรามีความสุขครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เคยได้เข้าไปอยู่เกี่ยวกับยาเสพติดถือว่าเป็นชีวิตที่ตกต่ำมากจากที่คนที่เห็นมาทุกอย่างและรู้ว่ามันไม่ดีไม่ควรยุ่งกับมัน ก็เลยมีทำกลับเป็นวันที่เราเริ่มลองเราชอบที่จะอยู่กับมันเพราะมันทำให้ตัวเราลืมโลกภายนอกทุกอย่างเราเคยพูดกับมันว่า มึงเนี่ยแหละเพื่อนกูมึงไม่เคยทำให้กูเครียดเลยอะไรเงี้ย แค่นั้นยังไม่พอเริ่มมีปัญหากับพวกเพื่อนในกลุ่มที่เราคิดว่าเนี่ยแหละความสุขของเราปัญหาหนักมากถึงกับตำรวจและ คนที่ หนูมีปัญหาก็คือ คนที่เขามาจากครอบครัวใหญ่โต ซึ่งเราก็รู้สึกท้อมากเราไม่รู้จะแก้ปัญหาจากตรงไหนเรากลัวมากกลัวว่าใครจะมาทำพ่อแม่เราจะมาทำลายครอบครัวของเราหรือเปล่า เรา ตอนนั้นเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบาปมากไม่มีใครช่วยเราได้เลยนอกจากเรา เราบอกกับพระเจ้าว่าขอให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี เราจะเลิกยุ่งกับสิ่งไม่ดีขอให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราตอนนั้น เรากลับมา จากสน. เราก็คุกเข่าแล้วเราก็ร้องไห้หนักมากเราบอกพระองค์ว่าขอพระองค์เปลี่ยนเราและเลือกทางเดินใหม่ให้กับเราและเลือกเพื่อนที่ดีให้กับเราด้วยหลังจากนั้นมาขอบคุณพระเจ้าที่ได้เปลี่ยนชีวิตเราเราไม่ได้กลับไปยุ่งกับเพื่อนกลุ่มนั้นอีกแต่พระเจ้าก็ยังเลือกเพื่อนใหม่ให้เราด้วยก็ยังได้คุยกับคนบางคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นก็ เขาแต่พระก็คือเขาไม่เชื่อว่าเราเป็นคนทำจริงๆพระเจ้าเลือกเขาให้คุยกับเราเพราะเขาดีกับเราจริงๆแล้วเขาก็คอยช่วยเหลือเราตลอดมาขอบคุณพระเจ้าที่สอนให้เรารู้ว่าพ่อแม่รักเราที่สุดเมื่อเกิดปัญหาคนสุดท้ายที่จะอยู่กับเราไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นเขาทั้งสองจากที่ไม่เคยพูดกับแม่เข้าใจวันหนึ่งแม่มาบอกเราเริ่มใหม่นะปิงกอดเราแล้วก็ร้องไห้บอกว่าเห็นไหม ทำไมแม่กับป๋าจะไม่รักปิง บอกเราให้เข้มแข็งนะเราต้องเจอปัญหาแบบนี้ในชีวิตอีกจากที่เคยกินข้าวกับเพื่อนทุกมื้อไม่เคยกินกับแม่เลยเรากลับ เปลี่ยนมากินกับแม่ทุกมื้อ แม่เรียกเรากินข้าวตลอดปิงกินข้าวลูกกินข้าว ซื้อขนมมาให้เรากินจนเรารู้สึกผิดไปเองที่วันไหนเราไม่ได้กินข้าวกับแม่เราจะรู้สึกว่า เอ้ยเรารู้สึกผิดแบบไม่ได้กินหน้าข้าวหน้าแบบพร้อมแม่ จากที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลพระเจ้าก็ได้เปลี่ยนเราให้เป็นคนอารมณ์เย็นมากจนบางทีเจอเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยเป็นอะไรทำไมไม่ค่อยพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราเองรู้สึกว่าเราพูดแล้วแต่ว่า เราเป็นคนเราว่าเราพูดปกติแล้วแต่แบบมันเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ แล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ชอบพูดข้อพระคัมภีร์สอนคนแทนที่จะด่าหยาบๆเหมือนเมื่อก่อน จะเห็น Facebook ปิงโพสต์ข้อพระคัมภีร์สอนเพราะว่ามันช่วยปิงได้มากแล้วปิงอยากให้ข้อพระคัมภีร์ช่วยทุกคนด้วยพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตปิงมากซึ่งมันยากมากจริงๆสำหรับคนคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตปิงเพราะว่าปิงเป็นคนที่ดื้อและเชื่อมั่นในตัวเองมากจะเกิดคำถามว่าทำไมเราทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าทำทำไมเราจะทำไม่ได้ในเมื่อเราทำสิ่งนี้เราทำไปก็ไม่ผิดนี่เราไม่ได้ไปเดือดร้อนใครแต่วันหนึ่งคนคนนั้นได้เป็นอดีตเอาไว้เตือนใจตัวเองว่าอย่ากลับไปทำอีกถ้ามีโอกาสก็จะเล่าให้น้องๆฟังคอยสอนเพราะไม่อยากให้มาเป็นแบบเรา เพราะบางคนอาจจะไม่โชคดีที่ได้เจอพระเจ้าแบบเราจนทำให้เราเริ่มกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งและเชื่อพระองค์เต็มร้อยและอยากรู้จักและติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นจริงๆปิงก็ มาโบสถ์ถ้าใครจำปิงได้ก็มาโบสถ์กับเกมอะค่ะ มาโบสถ์แล้วก็ 2-3 ปีก็อธิษฐานมาตลอดรับเชื่อมา 2-3 ปีแล้วมาโบสถ์บ้างไม่มาบ้างแล้วก็หายไปเลย ค่ะแล้วก็ อยากจะขอบคุณพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้กลับมาบ้านหลังเดิมก็คือโบสถ์นี้ก็คือ แล้วก็ตั้งใจว่าจะมารับบัพติศมาแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ สอนปิ๊งว่าความสุขของปิ๊งไม่ได้อยู่ที่ การมีเงินที่ใช้ทุกวันนี้คือ ปิ๊งก็มีไม่เคยขาดแต่ปิ๊งรู้สึกว่าการใช้เงินตรงนั้นมันไม่ใช่ความสุขเลยเรายอมแบบไม่มีตังค์แต่ตื่นมาเรามีรอยยิ้ม เชื่อป่าวว่าปิ๊งแบบร้องไห้ทุกวันแบบพระเจ้าแบบ ทำไมเราไม่มีความสุขทำไมเราไม่แบบไม่มีใครรักเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบทุกวันนี้ขอบคุณแบบได้กลับมาที่โบสถ์นี้แล้วก็ ทุกคนแบบต้อนรับดีมากขอบคุณพระเจ้าที่กลับบ้านทุกครั้งได้รอยยิ้มจากที่โบสถ์นี้ขอบคุณที่ได้มาเจอพี่น้องคริสเตียนทุกๆคน เคยมีความสงสัยว่าทำไมคริสเตียนถึง มีหน้าตาที่รอยยิ้มที่แบบมีความสุขมากเคยสงสัยแต่ตอนนี้ก็สามารถก็จึงเข้าใจว่า ทุกคนมีพระเจ้าองค์เดียวกันแล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ทุกคนมีรอยยิ้ม หลายครั้งในชีวิตของเราทุกๆคนมีคำถามที่ไม่มีคำตอบหรือมีคำตอบแต่ไม่ชัดเจนหรือคำตอบที่ผิดเพี้ยนไปหรือคำตอบที่มาจากคำตอบหลอกตัวเองหลากหลายแง่มุม แต่ในวันนี้คำถามหลายร้อยแบบที่มีซึ่งเป็นคำตอบที่ตรงชัดเจนและไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นคือความสุขที่ได้ใช้ชีวิตเป็นคริสเตียนเต็มตัวได้มอบชีวิตให้กับพระเจ้านำทางเราได้ความรักที่แม้ว่าเราจะเป็นยังไงอยู่ที่ไหนความรักพระองค์ทรงให้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมีแต่กลับมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราขอบคุณพระเจ้าอาเมน
ขอบคุณพระเจ้า ให้เราอธิษฐานเผื่อนิชานันท์ด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นถึงการเคลื่อนไหวของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตามีพระคุณกับนิชานันท์ได้ กลับมาหาพระองค์ได้มาใกล้ชิดพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของเธอที่ได้นิยามความหมายใหม่ในชีวิตโดยการเชื่อฟังการติดตามพระองค์ขอพระองค์ทรงอำนวยพรชีวิตของเธอที่งดงามมีคุณค่ามีความหมายและเป็นพรต่อผู้อื่นมากมายปกป้องให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายและโปรดอวยพรนิชานันท์และพวกข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่มีส่วนที่จะนำพี่น้องวัยรุ่นชายหญิงให้มีโอกาสมารู้จักกับพระองค์ก่อนที่มารซาตานจะช่วงชิงพวกเขาไปในหนทางของมันโอ้พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์สำหรับคำพยานที่ได้ยินได้ฟังร่วมกันและข้าพระองค์ทั้งหลายก็รู้ว่าพระองค์ก็ทรง พอพระทัยขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอบคุณพระเจ้า